สวัสดีครับผมน้าแด่มครับวันนี้ผมแนะนำนะครับการติดตั้งโช้คค้ำฝากระโปรงสำหรับลูกค้าที่ซื้อโช้คจากเราไปนะครับ แล้วอยู่ไกลนะครับวิธีการติดตั้งไม่มีอะไรนะครับใช้ประแจเบอร์สิบสองเบอร์เดียวนะครับ อันนี้เป็นรถ Toyota Fortuner All New นะครับตัวใหม่นะครับ วิธีการติดตั้งนะครับให้เราสอดตัวก้านนี้เข้าไปก่อนนะครับ เข้าไปในรูตรงนี้นะครับเข้าไปในรูนี้นะครับเห็นไหมฮะเข้าไปในรูนี้ไปไปรอไว้ แล้วเราก็เอาโช้คตัวนี้นะครับมาขันล็อกนะครับด้วยประแจเบอร์สิบสองนะครับ เป็นชุดแรกก่อนนะครับแบบนี้นะครับขันล็อกเข้าไป พอติดตั้งเสร็จแล้วนะครับให้เรามาถอดตัวนี้ ตัวค้ำอันนี้จะมีซ้ายขวานะครับตัวนี้จะมีซ้ายขวา เราถอดน็อตตัวนี้นะครับแล้วก็ถอดน็อตตัวนี้นะครับถ้าประแจใช้ไม่ได้นะครับผมแนะนำให้ใช้เป็นบล็อกนะครับเบอร์สิบสองนะครับติดตั้งขานะครับตัวนี้เข้าไป นะครับนี่ฮะเห็นไหมฮะ ขาตัวนี้ นะครับโดยการใส่น็อตเข้าไปในรูเดิมนะครับ จะเป็นขาด้านซ้ายนะครับพอติดตั้งเสร็จแล้วนะครับให้เราดันฝากระโปรงหน่อยแล้วก็เอา ตัวนี้เข้าไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ ดันเข้าไปประมาณนี้ เสร็จแล้วให้เราล็อกด้วยน็อตนะครับเบอร์สิบสองเหมือนกันนะครับซึ่งเป็นน็อตตัวเมียนะครับ ซึ่งเราจะให้ไปด้วยนะครับตัวนี้ นะครับ สักครู่นะครับพอดีผมคนเดียวเลยวันนี้ นี่ครับ ทำการขันล็อกให้แน่นนะครับเท่านี้ครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับการติดตั้งโช้ค ค้ำฝากระโปรงนะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจโช้คค้ำฝากระโปรงสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่น้าแด่มครับศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ห้า เก้าครับ ไอ ดี ไลน์ก็ทางเบอร์นี้นะครับขอบคุณมากๆครับ